ช่อง3เปิดตัวละครใหม่พระนางคู่นี้เคมีเข้ากันเหลือเชื่อ เคมีเข้ากันเหลือเชื่อเดินเครื่องถ่ายทำกันไปแล้วสำหรับน่านฟ้าชลาลัยผลงานละครเรื่องใหม่ของช่อง3และผู้จัดเจษณัฐพงศ์ที่ได้เจมมาและณิชา ณัฏฐณิชามาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก แต่เหลือเชื่อว่าจากทั้งภาพและคลิปที่ปล่อยออกมาเคมีของทั้งคู่ดูเข้ากันได้ดีมาก เรียกว่าเพิ่มความน่าสนใจให้ละครเรื่องนี้ได้ดีมากทีเดียวสำหรับน่านฟ้าชลาลัยสร้างจากบทประพันธ์ของซ่อนกลิ่น เล่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชายหนุ่มหญิงสาวที่ผูกพันกันมาทั้งชีวิตสำหรับน่านตะวันชลาลัยคือน้องน้อยที่เขาเคยอยากมีตลอดมา เด็กชายคิดว่าน่าจะเป็นพี่ชายที่ปกป้องดูแลน้องสาวที่น่ารักตลอดไปทว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของชลาลัยในคืนนั้น กลับเปลี่ยนความรู้สึกที่เขามีต่อครอบครัวของตนเองอย่างสิ้นเชิง น่านตะวันทำได้เพียงปกป้องน้องสาวสุดที่รักแต่ไม่อาจปกป้องครอบครัวของเธอเอาไว้ได้ จวบจนเติบใหญ่น่านตะวันมีทุกสิ่งที่ต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตยังคงเป็นเด็กหญิงคนเดิม ที่วันนี้กลายเป็นสาวสวยสะพรั่งความทรงจำที่งดงามในวัยเยาว์ไม่เคยแปรเปลี่ยน ทว่าในหัวใจของพี่ชายกับน้องสาวกลับมีความรักของชายหนุ่มกับหญิงสาวซุกซ่อนอยู่ ราวกับโชคชะตาเล่นตลก ลิขิตใครอีกคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้เป็นดวงใจของน่านตะวัน และฟ้าครามก็พร้อมจะต่อสู้เพื่อเอาชนะใจหญิงสาวกับพี่ชายต่างสายเลือดของเธอ รักของเราสามเราจะเป็นไปในทิศทางใด ติดตามชมได้เร็วๆนี้ทางช่อง3